ก็ดึงเตียงนอน
นี่ เตียงสามพับ
ครับ
เป็นเตียงที่ซื้อสำเร็จมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ซื้อ ikea มาครับ
ความกว้างมันพอดีตัวรถเลยนะ
พอดีเลยครับ
อ่าตัวเบาะกับตัวโครงนี่มาด้วยกัน
ใช่ครับตัวฟูกกับโครง มันเริ่มมาจากกลุ่มโม่งน้อยผมเห็นพวกโม่งน้อยก็ใส่กัน ก็เลยไปตามเขาแต่มันมาแก้ตรงนี้หน่อยเดียว
อ๋อ
เนี่ยครับไอ้ตัวล้อตัวเลื่อนเนี่ยครับผมสไลด์ให้มันเข้ามาหน่อยเพื่อมันจะได้ มันจะได้ไปรับกันพอดี
สไลด์นี่คือยังไงครับ
ก็คือ เปลี่ยนจุดยึดนะครับให้มันให้มันตรงกับข้างในเพราะข้างในอ่ะมันจะบีบ
อ๋อ
มันจะบีบกับซุ้มล้อพอดีครับทำให้ ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
มันมันเวลามันไปอย่างเงี้ย เวลามันไป เนี่ยเวลามันเข้าไปเนี่ยครับมันจะไม่ตรงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับ เนี่ยเนี่ยนี่รูเดิมครับก็สไล
อ๋อ อ่าอ่า